นะคะ มอบเกียรติบัตรนี้เรียนเชิญท่านนายกสิริพงศ์ค่ะมอบเกียรติบัตรให้คุณแม่ ทองศรีด้วยค่ะ สู้ๆด้วยค่ะ ต่อไปมอบพวงมาลัยนะคะขอเรียนเชิญท่านสอบต.สุวิมลค่ะปัญญาภักดีนะคะมอบพวงมาลัยให้คุณแม่เราด้วยค่ะ ค่ะ ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ภักดีปัญญาค่ะขอโทษนะคะ ปัญญาภักดีนะคะขอโทษค่ะ มอบพวงมาลัยนะคะให้คุณแม่ด้วยนะคะให้คุณแม่บุญเก่งของเราค่ะ
ฮัลโหล
ต่อไปขอเรียนเชิญผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4นะคะมอบของขวัญให้กับคุณแม่ของเราด้วยค่ะมาไหมคะถ้าไม่มาท่านสอบตเลยค่ะ
กำลังมอบ วุฒิบัตรอยู่ เครื่อง นี่ล่ะ
ท่านเอาสอบตวิญญานะคะ
อ๋อ ตอนนี้แม่กำลังรับมอบอยู่แม่กำลังรับมอบอยู่ บ่ทัน เออ ก็คือขึ้นเวทีที่หลังได้อยู่ เออได้
ค่ะขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะ หมู่ 5นะคะบ้านหัวบึงนะคะ ขอเรียนเชิญคุณแม่สุนันท์นาดีค่ะขอเรียนเชิญคุณแม่สุนันท์นาดีค่ะ ฝากกระเป๋าไว้ก่อนก็ได้นะ